จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
โรพ่อ ติดงานก็เลยอั่นช้าจักหน่อย ว่านี่เป็นไงพ่อฮานอยเฮา
น้อยเขาสองสามน้อยนี่ละพวกเราละ
อ๋อ แสดงว่าหมู่บ้านนี่เดินบ่ค่อยดีเนาะ
ครับ
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอามื้อนี้ใหม่ เอามื้อนี้ใหม่ มื้อนี้เป็นอังคารที่12ธันวาคม2566เลขหลักหยังพ่อจ๋า
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5ตัวประกบ6 7 8 9 0จับคู่16 17 18 19 1 0 26 27 28 29 20 36 37 38 39 30 46 47 48 49 40 56 57 58 59 50 1 2 3 4 5ชุดวินตัวใดพ่อจ๋า
6 1 3 4 0
6 1 3 4 0ระวัง6กับ1เนาะ ระวัง6กับ1ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพอเนาะ
ครับ
ค่ะตัวเลขแนวทางฮานอยสำหรับวันที่12ธันวาคม2566นะคะเลขหลัก1 2 3 4 5ตัวประกบ6 7 8 9 0จับคู่16 17 18 19 10 26 27 28 29 20 36 37 38 39 30 46 47 48 49 40 56 57 58 59 50ชุดวิน6 1 3 4 0ระวัง6กับ1เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่
ครับน้อยมันก็แผ่วๆมาหลายมื้อแล้วละ ครับรู้แต่ว่ามันเขาน้อย ผู้ซื้อกับพิจารณาเบิ่งว่ามันบ่ทันเขาดีก็ ซื้อเล็กซื้อน้อยไปจังซั่นละบ่ได้ฟัง อดเอาแต่กันบ่ทันเข้ากันมันเข้าดีจังเล่นหลายก็ได้ดอก เพราะมันจะเข้าดีก็บ่จักหรอกว่าเฮาก็บ่จักว่ามันจะออกดีหรือบ่ดี เฮาเฮ็ดตามสูตรนั่นละ ออกน้อยก็ ให้เขาบ่ออกคือหรอกว่าแต่ว่ามันนั่งสิลุกขึ้นพุ่นละไปสิลุกขึ้นพุ่นละ
<laughs>
เบิ่งก็ได้
จ้า
แต่ว่าเท่าซั่นแล้วมันก็ ว่ามันสิเข้าดีเมื่อใดก็ อยู่ซ้ำเก่าอยู่ก็อยู่คงที่อยู่พอปานนั้นล่ะ มันจะมื้อนี้สิเข้าดีก็บ่จักก็ว่า ก็บ่ฮู้กันก็ซื้อจักซื้อน้อยไปจังซั่นล่ะ ผู้ซื้อก็ได้ ผ่อนๆไว้จักหน่อย บ่ต้องซื้อหลาย พอได้ฟัง หามันเข้าหามันบ่เข้าก็จังหามันบ่เข้าก็ยังบ่เสียหลายน่ะนะ
จ้า
เสียหน่อยๆเล็กๆน้อยๆไปทาละบาทละหยังไปจังซั่นล่ะพอได้ฟังมันออกซุมื้ออยู่ดอก ว่ามันบ่มันได้ซุมื้อกันหาได้ก็ได้หามันเสียก็เสียซุมื้อคือเก่าล่ะ คันบ่ถือก็เสียเท่านั้นเนาะ เฮาเล่นการเล่นเนี่ยมันความเสี่ยงมันสูงอยู่แล้ว คันบ่กล้าก็บ่ได้ คันกล้าก็หาลางเที่ยมันก็บ่ถือก็มี มันก็บอกว่าถือกันการเล่นนี่ก็ได้ มันก็มีได้กับเสียกับเท่ากันนั่นล่ะการเล่น เสียก็เท่ากันได้ก็เท่ากันนั่นล่ะ คันโชคดีก็ได้หลายคันโชคบ่ดีก็ได้น้อย อยู่จังซั่นล่ะ เอ้นี่ก็ได้มันก็ เขาดีมาก เรื่อยๆอยู่ดอกว่าผู้เบิ่งก็ได้มันก็เขาก็ มาลดบวกบวกลง2มื้อ3มื้อนี่ล่ะ มื้อนี้อาจสิเขาดีก็บ่ฮู้คือเขา ล่ะผู้ซื้อก็พิจารณาเบิ่งซั่นล่ะเป็นตาซื้อก็ยังซื้อบ่เป็นตาซื้อก็ผ่านไปแต่เกินนั่นล่ะ แต่มีเท่านั้นล่ะยังหลายดอก
จ้าพ่อ เอาท่านผู้ชมค่ะต้องพิจารณาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมันก็เพิ่งเบาๆมา2มื้อแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าตะกี้ก็เข้าดีอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเข้าเล็งๆๆๆแล้วก็สิผ่อนลง เดี๋ยวก็สิเล็งต่อเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนก็มีผู้ลางคนเพิ่นก็เอาตัวเลขแนวทางพ่อ ไปเป็นตารางเพื่อที่จะยับหยิบจับซื้อหุ้นซื้อหยังอย่างอื่นต่อ ก็ได้คือกันนะคะเพราะว่าหลายท่านหลายคนเพิ่นจะโทรมาเอาตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อพรม บ่ได้แม่นซื้อแต่น้อยอย่างเดียวหุ้นทั้งวัน นะคะหุ้นทั้งวันลาวน้อย เอียงนักนี่เคออกเคอีได้เบิดนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไปพิจารณาไปเฮ็ดการบ้านจักหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้หนูได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงตัวเลขปังๆเมื่อแลงนี้ขอให้เข้าทั้งหาน้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ